ดิว ธีรภัทร อินฟลูใจบุญ ควักเงิน1 ล้านซื้อของใช้อาหาร ช่วยเหลือผู้อพยพอีสานใต้ลั่นเกิดมาครั้งหนึ่งทำเพื่อแผ่นดินเกิดข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูคุณดิว ธีรภัทร เวชกามา อินฟลูเอนเซอร์ใจบุญที่ช่วยเหลือผู้คนมาตลอดนะคะล่าสุดเขาได้ควักเงิน1 ล้านบาทซื้ออาหารข้าวของเครื่องใช้น้ำดื่มบรรจุเต็มรถเทรลเลอร์2คันเพื่อส่งมอบให้กับผู้อพยพชาวอีสานใต้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ปะทะบริเวณชายแดนอีสานใต้ระหว่างไทยและกัมพูชาโดยดิว ธีรภัทรได้โพสต์คลิปไปซื้อของใช้และเดินทางไปส่งมอบด้วยตนเองให้กับก้องห้วยไร่ในพื้นที่จุดรับบริจาคข้าวสารอาหารแห้งช่วยเหลือพี่น้องชาวอีสานใต้โดยได้ระบุว่าขอฝากถึงคนอีสาน1 ล้านนี้ขอช่วยชาติเงินหาไม่ได้แต่ลมหายใจพี่น้องสำคัญที่สุด2คันรถเทรลเลอร์ส่งใจไปให้พี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาในภาวะสงครามนี้จับมือกันแน่นๆเด้อช่วงนี้ขอให้ผ่านพ้นด้วยรักคนจะหาว่าเราหิวแสงก็ตามแต่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากหากเราตายคาสนามรบก็ไม่สามารถเอาเงินติดตัวไปได้สู้เอาสิ่งที่มีตอนนี้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก่อนอย่างน้อยๆเกิดมาครั้งหนึ่งได้ทำเพื่อแผ่นดินเกิดเพราะเราคือคนไทยที่มีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ในสถานการณ์แบบนี้ในภาวะสงครามแบบนี้ขอส่งสิ่งของเป็นทานน้ำใจ1 ล้านบาท2คันรถเทรลเลอร์จากพี่ดิว ธีรภัทรให้พี่น้องคนไทยส่งน้ำใจให้พี่น้องอีสานใต้ขอเป็นตัวแทนของคนอีสานน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่มีให้กันขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ